เกิดอะไรขึ้นครับทำไมประเทศไทยบ้านเราเนี่ยนะฮะถึงตุนทองอย่างหนักหน่วงและก็อย่างต่อเนื่องนะครับในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในเอเชียนะเป็นรองเพียงแค่จีนเท่านั้นเองนะฮะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีพี่ทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของทางไทยของเราครับที่มีการตุนทองเพิ่มขึ้นครับก็เรียกว่าเรียกเสียงฮือฮาพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าไทยเราเนี่ยไม่ใช่แค่ถือทองคำธรรมดานะแต่มีการกักตุนทองคำเพิ่มขึ้นนะครับเป็นอันดับสองของเอเชียนะรองจากแค่จีนประเทศเดียวเท่านั้นเองนะครับโดยที่หากมองย้อนไปในอดีตครับสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำไทยเติบโตขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหากมองให้ลึกจริงๆเนี่ยนะครับประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยนะก็มีการกักตุนทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในปีหลังๆที่ผ่านมานี้นะครับไม่รู้ว่าไปรู้อะไรมานะครับทั้งเรื่องของการเกิดเงินเฟ้อเองก็ตามนะครับราคาทองคำเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะซึ่งในตอนแรกที่ทางแบงก์ชาติเริ่มเก็บทองเนี่ยนะครับหลายคนก็มี question ว่าจะซื้อทำไมแถมตอนนั้นราคาทองร่วงด้วยนะครับติดดอยอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนจะกลับกันเลยครับตอนนี้ทางรัฐบาลเองก็ตามเงินดอลลาร์เองก็ตามอ่อนค่าลงไปครับแต่ทองคำเนี่ยกลับพุ่งสูงสวนทางเลยฮะซึ่งปัจจุบันนะครับราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยนะอยู่ที่ราว สองพันสามสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็เรียกว่าเข้าใกล้จุดสูงสุดนะมีการเบรกไปพักหนึ่งด้วยนะครับส่วนทองคำในไทยบ้านเราเนี่ยนะครับราคาทองแท่งอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะฮะก็ยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะก็เนื่องจากว่าบาทไทยของเราเนี่ยค่อนข้างแข็งโป๊กครับและถ้าหากดูในราคาค่าเงินบาทนะครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดหกเก้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะฮะก็เรียกว่าดูดีกว่าเดิมเยอะที่เมื่อก่อนหน้านี้นะครับจุดสูงสุดอยู่ที่ราว สามสิบแปด บาทเลยทีเดียวครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้นี่นะครับดอกเบี้ยของโลกเนี่ยค่อนข้างสูงสหรัฐอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นไป ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยดอกเบี้ยยังถือว่าต่ำกว่าเขาค่อนข้างเยอะเลยและแถมเป็นประเทศที่เล็กกว่าด้วยดังนั้นเนี่ยในส่วนตัวที่มองนะครับการที่ค่าเงินบ้านเรามีเสถียรภาพประมาณนี้นะรวมถึงดอกเบี้ยไม่ต้องขึ้นเยอะทำให้แบงก์บ้านเราไม่ได้ล้มเนี่ย เอส เอ็ม อี ธุรกิจบ้านเราไม่ได้ร่วงยับลงไปนี่นะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีมากแล้วรวมถึงการที่แบบกระจายความเสี่ยงไปซื้อทองคำด้วยเนี่ยนะครับก็ทำได้ดีเลยครับแล้วไม่ใช่แค่ไทยบ้านเราที่เดียวนะครับที่มีการเข้าซื้อทองคำนะอย่างเช่นจีนยักษ์ใหญ่เองก็ตามหรือประเทศหลายๆประเทศเองก็ตามมีการนำเข้าทองคำสูงขึ้นในช่วงนี้นะครับซึ่งจีนเนี่ยนะครับก็คือไม่ได้นำเข้ามานานมานานละแล้วก็เพิ่งนำเข้าหนักๆในช่วงหลังๆนี้เองก็เรียกว่ายังคงนำเข้าอย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะครับและทำให้เขาเนี่ยพุ่งสูงสุดในรอบ สี่ ปีเลยทีเดียวครับขณะว่าจีนเนี่ยทำไมต้องมาเก็บทองคำในช่วงนี้ด้วยนะครับราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกนะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เองเนี่ยทำไมไม่ยอมเก็บกัน ต้องบอกว่ามันมีเหตุการณ์หลายอย่างนะครับที่กดดันให้จีนต้องถือทองคำมากขึ้นนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะฮะเขาต้องการจะผลักดันเงินหยวนนะครับเป็นเงินสกุลกลางกลางของโลกใบนี้ให้มีการใช้งานที่มากขึ้นครับแต่ทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าหยวนเนี่ยนะครับต้องสร้างความโปร่งใสยังต้องสร้างความเชื่อถืออีกเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงใช้ทองคำเป็นตัว back เงินหยวนของพวกเขานั่นเองอย่างที่ประธานาธิบดีปูตินได้บอกเอาไว้นะครับว่าต่อไปจากนี้เนี่ยเงินกระดาษจะค่อยๆลดบทบาทไปจะเป็นเงินที่มีทรัพย์สิน back มากขึ้นเช่นทองคำเช่นเรื่องของน้ำมันแทนครับอีกทั้งนะครับด้วยปัญหาการคว่ำบาตรการ sanction เนี่ยนะและมีการยึดเงินดอลลาร์ของธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยนะครับก็เลยเป็นที่ตั้งคำถามกันว่าถ้าวันนี้เนี่ยฉันดื้อต่ออเมริกาเนี่ยนะครับเงินดอลลาร์ของฉันเนี่ยทุนสำรองของฉันเนี่ยจะยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่าจะโดนอายัดจะโดนยึดไปเหมือนที่ข่าวเกิดกับรัสเซียหรือเปล่าดังนั้นในการถือเงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักๆฝั่งของธนาคารกลางนี่นะครับอาจจะมีความเสี่ยงครับเนื่องด้วยถ้าคุณถือเงินเยอะปุ๊บเนี่ยนะฮะลูกพี่สั่งทางไหนเนี่ยแหมจะบิดพลิ้วก็ค่อนข้างยากครับและช่วงนี้เป็นช่วงที่การเมืองโลกเนี่ยเริ่มที่จะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมากขึ้นเอเชียตะวันออกตะวันตกเนี่ยนะครับหรือว่าทางนาโต้เองก็ตามกลุ่มบริกส์เองก็ตามก็เริ่มมีทิศทางของตัวเองครับสำหรับประเทศที่แบบว่ายังลังเลอยู่จะไม่รู้จะเข้าฝั่งไหนนี่นะครับการที่มีทองคำถือนะเป็นกลางๆเอาไว้เนี่ยถือว่าได้เปรียบมากๆครับเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับและแน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยมีการเก็บกักตุนทองคำพร้อมๆกันเลยนะโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับก็เรียกว่าเก็บเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นแล้วนะฮะแต่ปีนี้เนี่ยก็นำโดยทางสิงคโปร์ครับทำให้ demand ในฝั่งของตัวแบงก์ชาติทั่วโลกเลยนะครับกลับสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็เรียกว่าทำ record ใหม่เลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่าเหมือนจะไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าจีนเองก็ยังคงนำเข้าทองคำมากขึ้นเรื่อยๆครับนอกจากปัญหาเรื่องของเชิง politics แล้วนะครับที่ต้องกระจายความเสี่ยงในการถือทองคำบ้างนี่นะรวมถึงการแบ่งพรรคแบ่งพวกที่กระจายตัวกันมากขึ้นนี่นะครับอีกอันนึงนั่นคือเรื่องของตัวเงินเฟ้อนั่นเองครับจริงอยู่เพราะว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยค่อยๆจะผ่อนลงมาจากจุด peak สูงสุดแล้วนะครับแต่เอาจริงๆนะพูดตรงๆเลยคือว่ายังคงสูงมากอยู่ดีครับล่าสุดนี้ครับตัวเลขของเรื่องรถยนต์นะครับราคารถยนต์เพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อาหารเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอีกทั้งนะครับดอกเบี้ยในฝั่งของการกู้ซื้อรถยนต์เนี่ยนะครับก็สูงขึ้นโดยสามในปี สองพันแปด อีกด้วยครับด้วยเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับผู้คนก็ต้องหาทางเลือกนะในการที่จะรักษาความมั่งคั่งรักษามูลค่าของเงินเข้าไว้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เลยมาถือทองคำในฝั่งของภาคประชาชนครับและนี่ไม่นับเรื่องของประเทศหลายประเทศนะครับที่เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างเละเทะเลยการเงินเงินเฟ้อถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นทางอาร์เจนตินานะครับอินเดียเนี่ยก็เงินเฟ้อสองหลักครับผู้คนเนี่ยเรียกว่าถือเงินสดออกไปเนี่ยมูลค่าหายไปอย่างรวดเร็วมากก็ต้องพึ่งพาทองคำเลยครับและยังไม่พอนะครับยังมีปัญหาเรื่องของการเกิด bank run แบงค์ล้มอีกนะครับธนาคารชื่อดังยักษ์ใหญ่มากมายก็ค่อยๆทยอยล้มกลับไปนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าพายุลูกนี้เนี่ยจะจบลงเมื่อไหร่และจะจะมีธนาคารอื่นๆล้มตามไปมากกว่านี้หรือเปล่าอีกทางนะครับเศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่ช่วง recession ครับก็ที่รู้กันนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยเกิดความ panic ความตื่นกลัวในระบบนะครับผู้คนเนี่ยก็ต้องหาว่าเฮ้ยฉันจะฝากเงินไปธนาคารจะไหวไหมธนาคารฉันจะมีความเสี่ยงหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ได้บอกว่าตอนนี้ผู้คนเริ่มมีความกังวลนะครับสูงถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวว่าเงินเขาจะยังอยู่ดีอยู่ต่อไปได้หรือไม่ครับอีกทั้งยังเป็นเรื่องของการขาดดุลทางการค้านะครับรวมถึงวิกฤตเรื่องของเพดานหนี้ที่จะแบบจะตันในช่วงนี้ด้วยนะก็เรียกว่าความเชื่อมั่นในดอลลาร์นะครับความศรัทธาเนี่ย ค่อยๆเสื่อมถอยลงไปครับแล้วก็ไม่เว้นแม้แต่คุณเจอโรมพาวเวลนะครับประธานเฟดคนปัจจุบันนี้นะหลายคนเนี่ยก็ค่อยๆเสื่อมความมั่นใจกับเขาเช่นเดียวกันนะฮะคำถามคือถ้าไม่มั่นใจธนาคารกลางไม่มั่นใจในฝั่งของเงินดอลลาร์ไม่มั่นใจในฝั่งของตัวรัฐบาลเนี่ยเงินจะไปไหนล่ะครับก็ไปลงที่ทองคำนั่นเองครับอีกทั้งนะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยหลายคนก็เริ่มวิเคราะห์ว่าทองคำอาจจะไปได้มากกว่านี้จะเป็น สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็เป็นไปได้นะครับเนื่องจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยที่ขึ้นดอกเบี้ยมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็กดดันในฝั่งของตัวทองคำมากๆในก่อนหน้านี้นี่นะครับดูเหมือนว่าดอกเบี้ยจะขึ้นไปได้ไม่ค่อยมากเลยฮะเพราะตอนนี้เนี่ยขึ้นไปแล้วก็เจอต่อทั้งเรื่องของธนาคารล้มต่างๆนานาถูกไหมครับดังนั้นการหยุดขึ้นดอกเบี้ยหรือจะเป็นการกลับลำในการผ่อนคลายในภายภาคหน้าเนี่ยนะครับอะไรต่างๆนะมันก็ดีกับทองคำทั้งนั้นครับลองนึกภาพขนาดว่าโดนกดดันอย่างหนักยังสูงขนาดนี้เนี่ยแต่ถ้าผ่อนคลายจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยครับอะไรที่ทางไปทางทองคำค่อนข้างเยอะเลยนะครับอย่างเช่น เจ พี Morgan ออกมาบอกได้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่นี่นะครับจำนวนมากเลยนะฮะกำลังมองหาทองคำครับเพื่อจะเห็นความเสี่ยงนะงั้นเกิดเหตุการณ์ต่างๆนารวมถึงการเกิด banking crisis ด้วยครับยังไงเนี่ยก็จับตาไปพร้อมกันนะว่าทองคำจะไปต่อได้หรือเปล่านะหรือไทยจะซื้อเพิ่มอีกไหมนะครับจีนจะยังหยุดมือหรือเปล่าแล้ววิกฤต bank run แบงก์ล่มหรือ recession เนี่ยจะจบที่ตรงไหนก็ติดตามกันดูตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครชอบคลิปนี้ขอเวลาหนึ่งวินาทีนะฮะกดติดตามให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครอยากจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็น premium content เนี่ยกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยนะผมจะไปรวบรวม research ต่างๆนานามาเล่าสู่กันฟังในห้องเรียนวงในนะครับก็รวมไปถึงพวก macroeconomic ครับสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำน้ำมันนะครับแล้วก็พวกหุ้นเทคโนโลยีอีกด้วยช่วงนี้เป็นช่วงผมเรียกว่าต่อการเกิด recession แล้วนะครับใครเนี่ยง้างมือรอไว้เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยก็ต้องดีกว่าแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับสุดท้ายนะถือได้นานกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.